ส่วนอาจารย์ไก่ทอดนั่งเป็นฝั่งสีแดงนะครับ เกมเนี่ยมันมาถึงกลางเกมละตัวเนี่ยเท่ากันแต่โครงสร้างเนี่ยผมมองว่าของอาจารย์ไพโรจน์ ตำแหน่งสูงกว่านะครับ ลุกครับ ตำแหน่งเรือของสีขาวดีนะ ผูกไว้หมดเลยนะคือคือเบี้ยเนี่ย สีขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งจังหวะนี้ยังไงจะทิ่มทิ่มไหมทิ่มเพื่อให้เบี้ยผูกกันตัวนี้ฮะเพราะเดี๋ยวอาจารย์ไก่ทอดเนี่ย วิ่งเอาเรือมาจับกินเบี้ยแน่ ทำให้โลดต่อเลยครับ ลุกไปหนึ่งที อาจารย์ไก่ทอดเดินเรือไปจับกินเบี้ยอาจารย์ไพโรจน์สามารถทิ่มเบี้ยขึ้นมาเพื่อเปิดทางให้เรือไปผูกได้ เดินขุนโต้อาจารย์ไพโรจน์จิ้มตาลุกนะ เลือกที่จะเอาเรือไปกดไว้นะฮะจะเปิดลุก เรือก่อกวนนะครับ ขุนอาจารย์ไพโรจน์นี่โอ้โห อ่าแทงเบี้ยตัวนี้กัน เปิดทางให้ขุนตัวเองวิ่งก่อนนะฮะโดนเรือแดงดัดหลังดัดข้างๆไว้อันตราย เมื่อกี้อาจารย์ไพโรจน์เดินเบี้ยขึ้นมานะครับ เรือมันลุกนะครับแล้วก็ ทางให้ตัวเองด้วยนะฮะ ทอดเลือกเอาเรือไปกดอาจารย์ไพโรจน์ก็ทัน รับทันกันหมดสีขาวโครงสร้างผูกกันหมด อันนี้เป็นเรื่องของความ ใจเย็นแล้วนะครับลูกของกระดูกปลายกระดานนะครับ เป็นเรื่องของความเข้าใจในปลายกระดานนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมานั่งศึกษาวิเคราะห์ดูกันนะครับ ไพโรจน์เลือกที่จะเปิดขุนออกมานะครับ เปลี่ยนตำแหน่งขุนใหม่เอาขุนไปผูกเบี้ยไว้ดีกว่า ทอดพยายามเอาเรือก่อกวนครับ ตั้งทรงเสมอไว้ก่อน ทำได้แค่ ก่อกวนนะฮะ
เยอะได้ป่ะ ฮะ ไปดูสกอร์กูเด็ก บอลเลยสองทูได้สี่
น่าจะเสมอนะครับดูจากทรงแล้ว
<laughs> ถึงได้ตังค์แล้วโคตรเก่ง เมื่อกี้ชนะมาโอ้โหได้ตังค์ได้คือ หนึ่งในสี่เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันเก่งขนาดนี้ไม่ทำอะไรมามันถึงได้เก่งขนาดนี้ ฮะ ไม่รู้ผมว่าผมบ้าสองรายการแล้วได้ตังค์หมด สี่แต้มก็ได้ตังค์แล้ว
สีแดงกำลังเอาขุนขึ้นมาบ้างครับ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหงายครับ ไพโรจน์ลอยให้กินฟรีครับเพื่อที่จะเอาเบี้ยตัวเองไปหงายเหมือนกันนะครับ เวลาจะหมดกันนะ น่าจะ มีผลเรื่องของเวลานะ ผมก็ไม่เห็นนาฬิกาด้วย สีแดงถึงตัวก่อนหรือเปล่านะครับ อ้าวฮะ เริ่มมันครับ เวลาบีบด้วยครับทั้งคู่ ไม่อย่างนี้จะเสร็จสีแดงนะสิ พอครับอ้าว เป็นอีโต้เหน็บหลังนะครับ เวลา ไม่รู้แล้วใครเหลือเท่าไหร่ โต้เหน็บหลัง สีแดงไปหงายครับ เออเป็นเบี้ยเทียมไล่ได้ไป นับเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ โอ้มันจริงๆ นี่เขาเรียกว่าการหนีแบบลักษณะอีโต้เหน็บหลังนะครับเหลือเบี้ยตัวหนึ่ง อ่ะตัดเสมอไปเลยครับ อ่ะถ้าอย่างนี้ผลไม่ว่าฝั่งไหนจะเวลาหมดก็ตามนะครับผลจะเป็นเสมอนะครับเพราะว่าตัวเหลือไม่พอทำนะครับสีแดงนะครับสรุปเกมนี้คือเสมอกันนะครับผม
ถ้าผู้ชมไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับให้กดติดตามเพจโขกตะบันด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสวัสดีครับ